รัตน์สุขประสงค์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจครับขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ นั่งตัวตรงๆ อยากเห็นหน้าตาสวยหล่อของลูกๆไทยนิยม ไหนคนสวยอยู่ทางไหนคะคนสวย ไม่กล้ายกมือเลยนะคะ กลัวเพื่อนจะแซวใช่ไหมลูกอ่ะคนหล่อลูกคนหล่อหนุ่มหล่ออยู่ทางไหนคะอ่ะด้านหลังโอเคนะคะ ด้านหลังจะได้ทราบเนาะว่าที่นี่มีเด็กหน้าตาดีหลายคนนะคะ อาจารย์รุจิรัตน์สุขประสงค์นะคะ มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ หรือที่เรารู้จักในนามว่า S B A C นะคะ ลองพูดคำว่า S B A C สิเด็กๆ S B A C เสียงดังเท่านี้หรอเอาขออีกรอบ S โอเค รู้สึกพลังเสียงน่าจะหดหายไปแล้วนะคะสำหรับ S B A C นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับไทยนิยมเลยนะคะพหลโยธิน ห้าสิบสอง นะคะ ใกล้ บี ที เอส นะคะ Station ก็คือสะพานใหม่นั่นเองนะคะ สายสีเขียวเดินทางก็ไม่ลำบากมากนะคะ ในส่วนของ S B A C นะคะ เราอาจจะเคยมีโอกาสเห็นตามสื่อต่างๆ รวมถึงเข้าไปเยี่ยมชมที่ S B A C แล้วนะคะ ก็จะมีด้วยกันถึง สี่ หลักสูตรนะคะ ที่เปิดในระดับของ ปวช หลักสูตรแรกทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ English Program ใครที่ชื่นชอบทางด้านการเรียนภาษาอังกฤษ และก็อยากได้ทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะ เรียนทุกรายวิชาเป็นภาษาอังกฤษกับ teacher ชาวต่างชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักสูตรที่สองนะคะ เป็นหลักสูตร Bilingual Program สองภาษา ซึ่งวันนี้ครูพามาด้วยนะคะ ก็คือสาขาการโรงแรมนะคะ ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับด้านสายงานบริการ อยากจะเปิดร้านคาเฟ่ อยากจะมีรีสอร์ทของตัวเอง รวมถึงเบเกอรี่ต่างๆ อาหารไทย อาหารนานาชาติ นี่คือสาขาการโรงแรมตอบโจทย์มากๆเลย แต่ถ้าใครที่บอกว่าหนูเป็นสายแบบชอบความอิสระนะคะ เขาเรียกว่ามีไลฟ์สไตล์ส่วนตัวนะคะ ชอบเดินทาง อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ลูกสามารถเลือกเรียนสาขาการท่องเที่ยวได้นะคะ สาขานี้ที่ S B A C เราเรียนเป็น สอง ภาษาจะเน้นทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนนะคะ มีการจัดทริปเปลี่ยนเส้นทาง และที่สำคัญเลยนะคะ มีในส่วนของ Exchange Program ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ที่เพิ่งไปมาล่าสุดนะคะ เมื่อช่วงเดือนตุลาคม แล้วก็ปีนี้ก็มีแผนจะเพิ่มระยะเวลาให้มากขึ้น ในส่วนของหลักสูตรถัดมา Entrepreneurship Program เผื่อใครที่ชื่นชอบทางด้านสายงานธุรกิจนะคะ สาขาการบัญชีตอบโจทย์สำหรับการทำงานนะคะ ใครอยากจะสอบเข้าสายงานข้าราชการเป็นอีกหนึ่งสาขาวิชาที่ตอบโจทย์มากๆ ทุกอาชีพนะคะ เมื่อเรียนไปแล้วต่อยอดการทำงานได้ และสาขาอีกหนึ่งสาขาที่น่าสนใจมากๆสำหรับ การตลาด ที่ เอส แบค นะคะ เราสอนให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์กลยุทธ์แผนการตลาดได้ และที่สำคัญเลยต่อยอดการเป็นผู้ประกอบการเผื่อใครอยากจะสร้างแบรนด์สินค้านะคะ อยากจะออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมถึงเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หลักสูตรสุดท้ายเป็นหลักสูตรที่ได้รับความนิยมนะคะ จากเด็กไทยนิยมทุกรุ่นนะคะ ก็คือหลักสูตร Excellent Program นะคะ สาขาแรกคือสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เผื่อใครที่บอกว่าหนูไม่ถึงขั้นภาษาอังกฤษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกสามารถเลือกเรียนสาขาในหลักสูตรนี้ได้นะคะ และสาขาถัดมาเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือที่เรารู้จักในนามว่า ไอ ที นะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับนวัตกรรม ระบบ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ต่างๆนะคะ เผื่อใครที่ชื่นชอบ เป็นอีกหนึ่งสาขาขาดแคลนนะคะ ลูกมสามฟังไว้สาขานี้เป็นสาขาขาดแคลนโอกาสทำงานค่อนข้างสูงเลยทีเดียว และสาขาสุดท้ายคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะ ใครที่ชื่นชอบทางด้านสายงานออกแบบตัดต่อทำหนังการ์ตูนแอนิเมชันสื่อสิ่งพิมพ์นี่คือคอมพิวเตอร์กราฟิก และสามสาขานี้จะมีรายวิชา e-sport สอนเพิ่มเติมให้ทุกระดับชั้นนะคะ นี่คือหลักสูตรคร่าวๆ วันนี้บูธ เอส แบค มาเรามีในส่วนของการทำเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็คัพเค้กให้หนูได้ทำเวิร์กช็อปนะคะ เล็กๆกันเนาะ ใครที่เดินผ่านบูธครูสักครู่ก็เดี๋ยวก็ไปทำเวิร์กช็อปกันได้นะคะ สำหรับวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เอส แบค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับจบลงแล้วนะครับจาก วิทยาลัยเทคโนโลยี สยามบริหารธุรกิจนะครับและลำดับ